ลิ้นติดโปรแฟร์ มานะคะลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ ร้านเด็ดร้านดังนะคะ กว่า100ร้านค้ากว่า 1,000 เมนู มาเสิร์ฟความอร่อยแบบจุใจกันค่ะ
18-28 กรกฎาคมนี้นะคะ ห้ามพลาดมาเจอกันเลยค่ะ ที่เซ็นเตอร์คอร์ทชั้น 1 ศูนย์การค้า Fashionisland นะคะ
ตามมาเลยค่ะ ตามมาค่ะ ตาม
นี่ไง
โอ้โห
หมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลาค่ะ
นี่
หน้าตาดีมาก อันนี้ต้องบอกว่าทางร้านเขานี่นะ เป็นหมูอนามัยนะคะ หมูอย่างดีเลยเขาคัดมาแบบปลอดสารพิษ
หั่นชิ้นนะคะไม่เล็กไม่บางเกินไปนะคะ แต่ที่เนี่ยหั่นชิ้นหนา อร่อยเต็มปากเต็มคำค่ะ
เอาเขามีของใหม่มาด้วยคุณก้อง หนังไก่กรอบนะคะ เป็นสินค้าใหม่ของเขานะคะ กินกรุบๆกรอบๆนะคะ โปรโมชั่นในงานใครที่มาลิ้นติดโปรแฟร์ของเรานะคะ เฉพาะงานนี้ทุกเมนูกล่องละ 200 บาทค่ะ
คุ้มมาก
อร่อยมากด้วย
ร้านนี้ค่ะ เจ๊พริกกุยช่ายตลาดพลูของแท้ต้นตำรับกว่า 60 ปี
โอ้โห เปรี้ยวพริกไม่รู้กี่สวนค่ะ แซ่บสุดๆ นี่แม่ค้าสาวสวยของเรานะคะ
เจ๊พริกทั้งหมดมีกี่ไส้กี่หน้ากี่แบบ
ตัวโฟมนะคะ จะมีสี่ไส้ไส้ผักกุ้ยช่ายไส้เผือกไส้หน่อไม้ผัดกุ้งมันแก้วผัดกุ้งและถ้าเกิดเป็นตัวอ่างเปา
แบบนี้ค่ะดิฉันชอบมากนี่ค่ะ
น้ำจิ้มของเรานะคะสามรสชาติค่ะ หวานนิดนึง เปรี้ยวหน่อยๆ เผ็ดนิดๆ
โอ้โห กุ้ยช่าย5ลูกราคา 50-60 บาทพังท้อกล้วยชิ้นละ35 บาท 3 ชิ้น100แม่เป็นโปรโมชั่นในงาน ร้านเด็ดร้านดังนะคะกว่า100ร้านค้ากว่า 1,000 เมนูมาเสิร์ฟความอร่อยแบบจุใจค่ะ
โอ้โห 18-28 กรกฎาคมนี้ เซ็นเตอร์คอร์ทชั้น 1 ศูนย์การค้า Fashionisland ของอร่อยร้านดังเพียบ
ลิ้นติดโปรแฟร์